สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับจะเป็นสูตรเด่นล่าง แบบคู่คี่นะครับ ก็จะเป็นแนวทาง งวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับเป็นผลคำนวณที่ทำได้นะครับ ได้ ห้า กับ เจ็ด ซึ่งเป็นเลขคี่นะครับ ผลที่ออกคือ แปดห้า นะครับ ตัวที่เข้าจะเป็น ห้า เข้าหลักหน่วยล่างนะครับ อ่ะซึ่งสูตรเด่นล่างอันนี้นะครับ เป็นสูตรที่มาได้ทุกหลักเลยครับ สถิติสูตรเด่นล่างอันนี้นะครับ ก็เป็นสูตรที่เดินดีมาหกงวดติดนะครับ ซึ่งในงวดแรกนะครับ ได้ตัวเด่นล่างนะครับ หกแปด ครับ ออก หกหก นะครับ หกเข้า ที่ สิบ หน่วยเนาะอ่า ก็ถูกเป็นงวดแรกนะครับ ในงวดที่ออก หกหก ต่อมาครับ งวดที่สอง ได้ สี่หก ออก สี่สี่ สี่เข้าที่ สิบ หน่วยครับ ถูกเป็นสองงวด ต่อมานะครับ งวดที่สาม ได้ หกแปด ครับ ออก หกสาม หกเข้าหลักสิบครับ ต่อมาครับ งวดที่สี่ ได้ สี่หก ออก หนึ่งสี่ สี่เข้าหลักหน่วย ถูกเป็นสี่งวด ต่อมา งวดที่ห้า ได้ เจ็ดเก้า ครับ เก้าเข้าหลักสิบ ถูกเป็น ห้างวด ต่อมานะครับ งวดที่หกนะครับ ได้ ห้าเจ็ด ออก แปดห้า นะครับ ห้าเข้าหลักหน่วย นะถูกเป็นหกงวดติดเลยสำหรับสูตรเด่นล่างอันนี้ เป็นสูตรที่มาได้ทุกหลักนะครับ วิธีคิดนะครับ เรามาดูกันครับที่มาของตัวเลขนะครับสำหรับสูตรเด่นล่างอันนี้นะครับ เรามาลองคำนวณย้อนหลังดูกันครับว่าทำได้แบบนี้จริงหรือเปล่าใน หกงวดที่ผ่านมาที่ผมทำสถิติย้อนหลังไว้นะครับ วิธีคิดก็ใช้หลัก แสนบวกด้วยหลัก พันนะครับบวกด้วยหลักสิบบนบวกกันสามครั้ง บวกด้วยหลัก หน่วยบนหนึ่งครั้ง แล้วก็บวกด้วย แปดซึ่งเป็นเลขคงที่นั่นครับ ทีนี้ท่านผู้ชมก็ลองนำมาบวกดูกันในงวดแรกที่ผมทำสถิติไว้เนาะได้ตัวเด่นคือหกแปดครับ เด่นหกแปด ออกหกหกครับ สามบวกศูนย์เป็นสามครับสามบวกสามเป็นหก หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกด้วยแปดคงที่เท่ากับสิบหก ทีนี้บวกด้วยแต้มสองอีกทีได้แปด หกแปดในงวดแรกนะเด่นล่างเนาะซึ่งได้เลขคู่เนี่ยหกกับแปดผลที่ออกคือหกหก ซึ่งตัวเข้าครับก็จะเป็นตัวแรกเลยครับคือหกเข้าที่สองหลักเนาะมาที่สิบหน่วยเลยนะครับมาที่สองหลักซึ่งในงวดนั้นเบอร์ที่หกนะครับ ต่อมาดูงวดที่สอง ในงวดที่สองครับได้ตัวเด่นคือสี่หกผลออกคือสี่สี่ครับ วิธีการคำนวณก็นำผล รางวัลที่หนึ่งครับที่ออกเราจะแปดหนึ่งสองเอามาตั้งครับ ก็จะเป็นเจ็ด สอง เจ็ด สอง ศูนย์ สองครับเลขท้ายสองตัวจะเป็นหกหก ใช้หลักแสนบนหลักพันบนหลักสิบบนบวกกันสามครั้งครับหน่วยบนบวกกันหนึ่งครั้งบวกด้วยแปด คงที่นำเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่บวกสองสิบหกบวกแปดคงที่ ยี่สิบสี่บวกด้วยแต้มสองเป็นหกได้สี่หกติดล่างนะครับออกสี่สี่ นะครับซึ่งจะมีมาแบบนี้นะครับถูกเป็นสองงวดติดเลย ต่อมานะครับ ก็จะเป็นงวดที่สามซึ่งในงวดที่สามครับได้ตัวเด่นคือหกแปดครับผลที่ออกคือหกสามซึ่งมันเข้าที่หลักสิบนะครับ อ่ะก็นำผลที่ออกนะครับถ้าจะสองศูนย์สองเอามาตั้งครับก็จะเป็น เก้า สาม หนึ่ง สี่ สี่ หกจะเป็นผลรางวัลที่หนึ่งนะครับ ต่อด้วยเลขท้ายสองตัวคือสี่สี่นะครับ ทีนี้จะใช้หลักแสนบนหลักพันนะครับบนหลักสิบบนบวกกันสามครั้ง หน่วยบนบวกกันหนึ่งครั้งบวกด้วยแปดคงที่ครับนำเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบบวกสองเป็นสิบสอง สิบสองบวกสิบแปด สิบแปดบวกด้วยแปดคงที่ครับยี่สิบหกบวกด้วยแต้มสองเป็นแปดครับได้ตัวเด่นล่างนะครับในงวดที่สามคือหกแปดนะครับผลออกคือหก หกสาม ผลออกหกสามครับหกเข้าที่หลักสิบล่างนะครับถูกเป็นสามงวดติด ต่อมาครับงวดที่สี่นะครับมาดูกันครับได้สี่หกจริงหรือเปล่าผลที่ออกคือหนึ่งสี่ครับวิธีคิดนะครับก็นำผลที่ออกจากสี่ สี่ หกออกมาตั้งครับ ก็จะเป็นผลรางวัลที่หนึ่งนะครับในงวดที่ออกเจ็ด สี่ สาม เก้า ห้า หนึ่ง นะครับเลขท้ายจะเป็นหกสามเนาะใช้หลักแสนหลักพันหลักสิบบนบวกกันสามครั้งครับหน่วยบนบวกกันหนึ่งครั้งครับบวกด้วยแปดคงที่นำเจ็ดบวกสามเป็นสิบ สิบบวกห้าเป็นสิบห้า สิบบวกหนึ่งเป็นสิบหก บวกด้วยแปดคงที่ยี่สิบสี่ครับ อ่ะในงวดที่สี่ครับจะได้ตัวเด่นล่างนะครับที่สี่ หก นะครับสี่กับหกเด่นล่างครับในงวดที่สี่ผลที่ออกคือหนึ่ง สี่ครับ ซึ่งเข้าตัวแรกครับมาที่หลักหน่วยถูกเป็นสี่งวดติด งวดต่อมานะครับงวดที่ห้านะครับซึ่งในงวดที่ห้าตัวเด่นที่ทำได้นะครับเด่นที่เจ็ดเก้าครับได้เจ็ดเก้าออกเก้าหนึ่งครับก็ยังเข้าอยู่นะที่ซึ่งมันมาที่หลักสิบครับ มาดูกันครับ นำผล รางวัลที่หนึ่งที่ออกจากเก้าห้าหนึ่งออกมาตั้งก็จะเป็นห้า ห้า เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ เลขท้ายจะเป็นหนึ่งสี่นะครับทีนี้ใช้หลักแสนหลักพันหลักสิบบนบวกกันสามครั้งหน่วยบนบวกกันหนึ่งครั้งบวกด้วยแปดคงที่ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสองบวกเจ็ดเป็นสิบเก้า บวกด้วยแปดคงที่ยี่สิบเจ็ดบวกด้วยแต้มสองเป็นเก้าครับได้เจ็ดเก้าเด่นล่างนะครับในงวดที่ห้า ผลที่ออกคือเก้าหนึ่งครับ ออกเก้าหนึ่ง เก้ามาหลักสิบครับถูกเป็นห้างวดติด ต่อมานะครับ ก็จะเป็นงวดที่หก งวดที่หกครับที่ทำได้นะครับเด่นที่ห้ากับเจ็ดนะครับเด่นห้า เจ็ดออกแปด ห้าครับ อ่ะ ก็มาลองคำนวณ ย้อนหลังดูกันครับในงวดที่หกนะครับ วิธีคิดใช้หลักแสนหลักพันหลักสิบบนบวกกันสามครั้ง หน่วยบนบวกกันหนึ่งครั้งบวกด้วยแปด คงที่นะครับนำสองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกเจ็ดเป็นสิบ สิบบวกเจ็ดเป็นสิบเจ็ดบวกด้วย แปด นะครับ ยี่สิบห้า บวกด้วยแต้มสองเป็นเจ็ดครับได้ตัวเด่นนะครับในงวดที่หกคือห้าเจ็ดผลที่ออกคือแปดห้านะครับ ซึ่งสูตรนี้ก็ยังติดมาล่างอยู่ถูกเป็นหกงวดติดนึงครับ อันนี้จะเป็นสูตรเด่นล่างนะครับแบบคู่คี่นะครับ อ่าใครที่ชอบแบบนี้นะครับ อ่า นี่ครับพร้อมกับวิธีคิดเนาะจะแคปไว้ดูก็ได้นะครับ ต่อมาครับเราก็จะมาคำนวณต่อนะครับก็จะเป็นงวดนี้เป็นงวดที่เจ็ดครับ ผลรางวัลที่หนึ่งในงวดที่ผ่านมาจะเป็นสาม ห้า หก เจ็ด ห้า เจ็ด เลขท้ายจะเป็นแปดห้านะครับทีนี้ใช้หลักแสนหลักพันหลักสิบบนบวกกันสามครั้ง หน่วยบนบวกกันหนึ่งครั้งบวกด้วยแปดคงที่สามบวกหกเป็นแปด สามบวกหกเป็นเก้า เก้าบวก ห้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกด้วยแปดคงที่ครับยี่สิบเก้าทีนี้บวกด้วยแต้มสองอีกทีเป็นหนึ่งครับได้เก้าหนึ่งสำหรับในงวดนี้นะครับเป็นเลขเด่นล่างนั่นครับ ได้เลขคี่นะครับคือเก้ากับหนึ่งนะครับเด่นล่างที่สองตัวนี้นะครับ ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ เลขเด่นล่างงวดนี้เก้าหนึ่งนะครับ อ่ะเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เป็นสูตรเด่นล่างมาตัวนะครับ งวดนี้ครับเด่นเก้ากับหนึ่งครับ อ่ะท่านผู้ชมก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ทีนี้ถ้าเรามาเทียบกับสูตรนะครับเด่นล่างที่เข้าดีจะเป็นสูตรเด่นล่างแบบสี่ตัวนะครับ สูตรนี้เริ่มเข้าตั้งแต่ในงวดที่ออกหนึ่งสี่นะครับ เป็นสูตรที่มาได้ถึงสองตัวนะครับ จะมีบางงวดที่มาถึงสองตัวเลยก็อย่างงวดที่มันออกเก้าสองเนาะได้เก้าศูนย์หนึ่งสองออกเก้าสองต่อมางวดนี้ที่ออกแปดศูนย์ได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งออกแปดศูนย์นะครับ แล้วต่อมางวดนี้นะครับ ได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งออกศูนย์เก้านะครับ อันนี้จะเป็นสูตรเด่นล่างแบบสี่ตัวที่เข้าดีเนาะงวดที่แล้วนะครับ จากที่มันเข้ามาเนาะสิบ สิบเก้างวดติดนะครับสิบเก้างวดติดได้สี่ ห้า หก เจ็ดออกสี่ หก หลุดไปงวดที่ยี่สิบ นะครับซึ่งในงวดนั้นออกเบิ้ลนะครับมันหลุดไปงวดเดียวเนาะ ได้หนึ่ง สอง สาม สี่หลุดนะครับก็กลับมานะครับเข้า นะครับ นี่ครับงวดที่แล้วก็เน้นไปที่สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ งวดที่แล้วเด่นล่างนะครับงวดที่แล้วก็จะเป็นหกกับเจ็ดเนาะซึ่งมันไม่มาล่างนะครับ อ่ะ ก็นี่ครับได้สี่ ห้า หก เจ็ดก็ยังเข้าตัวเด่นอยู่นะครับเข้าตัวที่สองเนาะห้าเข้าหลักหน่วยนะครับในงวดนี้ครับได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ก็ ในงวดนี้นะครับความน่าจะเป็นนะครับ จะมีมาอย่างน้อยก็หนึ่งตัวเนาะสำหรับสูตรเด่นล่างอันนี้นะครับเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ก็ในงวดนี้ก็ชนกันอยู่หลายสูตรเลยนะครับ ที่ตัวนี้คือเก้าเนาะ ก็เลือกเอาตัวชอบนะครับก็เด่นทั้งสี่ตัวเลยนะครับก็เลือกให้ถูกนะครับมันอาจจะมาได้ถึงสองตัวนะครับในงวดนี้จะเป็นเก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า แปดก็เป็นได้นะครับอันนี้คือ เป็นสูตรเด่นล่างที่เข้าดีนะครับ ถ้าเรามาเทียบกับสูตรเด่นล่างที่ได้แบบสองตัวสำหรับในงวดนี้ก็จะมีเก้ากับหนึ่งนะครับก็มี ในงวดนี้ครับเลขล่างที่มีเก้าก็มีหลายสูตรเลยนะครับ ซึ่งในงวดแล้วจะมีสูตรเด่นล่างที่ได้แบบแบบนี้นะครับสองตัวเนาะซึ่งงวดนั้นได้เจ็ดกับแปดครับแปดเข้าหลักสิบนะครับ อ่าเราก็สามารถที่นำไปเทียบกับสูตรนั้นดูก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นสูตรแบบคู่คี่นะครับ ได้งวดนี้เด่นล่างนะครับ เลขคี่ก็จะเป็นเก้ากับหนึ่งครับคาดว่าเลขล่างน่าจะมีเลขคี่ติดมานะครับอย่างน้อยก็หนึ่งตัวนะครับ ก็นำไปวิเคราะห์ดูกันได้นะครับ ทีนี้ถ้าเราจับคู่ดูนะครับ ซึ่งจะมีสูตรหลักหน่วยล่างนะครับสูตรเก่านะครับที่มันเข้าดีเนาะงวดนี้เด่นสี่ สอง หกนะครับ ถ้าจับกับสูตรหลักหน่วยล่างสี่ สอง หกก็จะเด่นแบบนี้นะครับเก้า สอง เก้า สี่ เก้า หกนะครับ นี่คือหลักหน่วยล่างที่เข้าดีเนาะได้สี่ สอง หกนะครับ อ่าจะประมาณนี้นะครับ อ่ะงวดนี้ครับเลขล่างก็จะเน้นไปที่เก้านะครับเพราะว่าเป็นเลขที่มันชนกันเยอะนะครับชนกันแทบทุกสูตรเลยนะครับเลขล่างเนาะ ก็งวดนี้ครับคาดว่าเก้าน่าจะมาที่หลักสิบล่างนะครับเพราะว่าจะมีสูตรเทียบชนหลักสิบล่างที่ได้เก้าตัวเดียวนะครับ อาจจะประมาณนี้นะครับอันนี้ผมจับคู่ให้ดูคร่าวๆนะครับ ซึ่งชุดสรุปล่างผมได้สรุปไว้แล้วนะครับอ่ะ ถ้าถูกใจก็แคปไว้นะครับสุดท้ายนี้ขอ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ